ตรีพร้อมไหมคะ
ขอจูนแป๊บหนึ่งครับเมื่อกี้นี้ดีเจบอกไฟดับนะครับ ถึงเวลาสำคัญจะเป็นอย่างนี้แล้วครับ งานทุกอย่างเดินไปได้ แต่ต้องมีอุปสรรคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรารอดูชมความสวยความงามนะครับ ในรำวงมหาไทยนะครับ ซึ่งผมเคยประกวดนะครับรำวงมหาไทย สมัยอยู่นาทมนะครับ ไม่ได้เลยครับ เอาพร้อมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไทยลาว ที่ ท่าอุเทนนะครับ
ขออนุญาตยืนด้านหลังเพราะว่ายืนใกล้ลำวง มันจะมี
นี่ก็จะเป็นการประกวด นะครับของนักเรียนนักศึกษา
น้องๆช่วงนี้ก็ยิ้มให้ช่างภาพถ่ายรูปส่งทั่วโลกก่อนนะคะ เชียงยืนวิทยาที่ไฟแรงมาก
ขอ อดใจรอนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องเสียงเมื่อเจอกับความสวยงามของน้องๆ เครื่องเสียงเลยรวนนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวรอชมความสวยงามนะครับ และก็ชุดการแสดงที่น้องๆจากโรงเรียนเชียงยืนวิทยานะครับ ได้เตรียมให้ทุกท่านได้รับชมนะครับใน ชุดรำวงมหาไทยนะครับ ระหว่างนี้ให้ซ่อมเครื่องเสียงก่อนครับ เวลา กำลังงวดเข้ามานะครับ เครื่องเสียงก็
นะครับ
ทราบว่าน้องๆนะครับ ได้เตรียมชุดการแสดงนะครับ
เวทีกลางก็กำลังสนุกสนาน บรรยากาศวันอาทิตย์ของท่าอุเทนนะครับ โอ้โห นั่นมาเลย โอ้เอวดีเอวดีเอวดี เอวดีไม่มีที่ติ เอวดีไม่มีที่ติ โอ้ ไม่ใช่ของใหญ่เล่นของใหญ่เลยวะ แบกสากของใหญ่
ไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมครับ
เอาซ้อมซ้อม วของเอว
นะครับแต่ละแห่งนี่ก็ไม่ธรรมดา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ
นะครับมาดูนี่แหละครับริมโขง ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาว คู่นี้เอวดีเอวดี คู่นี้แบกของใหญ่เลยเนี่ย เล่นของใหญ่เอา โอ้
ตรงนี้นะครับคือ ตำบล ท่าอุเทนนะครับ
โอ้เวทีกลางยังไม่สนุกเท่าอันนี้เลยเนี่ย โอ้โห เล่นของใหญ่เลยเอาเด้ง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 
เต็มคาราเบลแล้วพี่น้อง
โอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา โอ้สวัสดีครับ ดูนะครับติดตามนะครับช่องตามห้อยอารยธรรม ตามห้อยอารยธรรม อึ๊บโอ้ โอ้ ของแท้มันต้องอย่างนี้ เอาขอเสียงทางนี้หน่อยขอเสียง โอ้โห สวย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้เต็มคาราเบลเลย เอาสู้เขาสู้เขา ครับช่องตามห้อยอารยธรรมของเฮานะครับนำพาพี่น้องสู่วัฒนธรรมส้มตำลำซิ่ง เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อีกหนึ่งชุดการแสดงที่นะคะ
นี่นี่
เป็นรำวงมาตรฐานนะคะ
นี่นี่นี่
ที่จบไปนั้นเป็นรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยนะคะ เป็นบทเพลงที่บันทึกความภาคภูมิใจในหน้าที่ตลอดระยะเวลา 130 ปีของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
สวยสวยสวย
โดยเนื้อหาเพลงนั้นจะแสดงเรื่องราวของชาวมหาดไทยที่ทุ่มเทการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ชุดต่อไปจะเป็นชุดการแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ ซึ่งหาชมได้ยากแล้วในยุคปัจจุบันค่ะ
โอเคนะครับคลิปนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ โรงเรียนเชียงยืนอีก